สวัสดีครับเอ่อหลายคนน่าจะเคยสังเกตนะครับว่าเอ่อพออายุมากขึ้นเนี่ยรอบดวงตาเรามันเปลี่ยนไป วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลที่ได้มาหน่อย เป็นข้อมูลเชิงการแพทย์เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้โครงสร้างข้างใต้มันเป็นยังไงกันแน่ทำไมเราถึงเห็นพวกเอ่อสัญญาณความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ปรากฏขึ้นมา
ค่ะ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มองแค่ผิวๆข้างนอก แต่มันมองลึกลงไปเลยว่า เอ๊ะ โครงสร้างข้างใต้มันเปลี่ยนไปยังไง และมันสัมพันธ์กันยังไงนะคะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มไล่ดูกันเลยดีกว่า ในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมาก อย่างแรกเลยคือ กระดูกเบ้าตา ที่ปกติมันเป็นเหมือนโครงแข็งแรงแรงรองรับตาเราอยู่เนี่ย เออเขาบอกว่ามันบางลงแล้วก็ทรุดตัวลงด้วย
ใช่อ่ะ พอตัวฐานกระดูกมันทรุดนะคะ ไอ้ตัวไขมันชั้นลึกนะคะ ที่ปกติมันเหมือนเป็นเบาะรองอยู่ใต้ตาเรา มันก็จะอืมฝ่อตัวเล็กลงตามไปด้วย ผลที่เห็นชัดๆเลยก็คือ เบ้าตามันจะดูโหลๆลึกขึ้น แล้วก็ร่องน้ำตาก็จะดูชัดขึ้นค่ะ มันเหมือนเป็นผลกระทบต่อๆกันมา
เสื่อมลงไปเรื่อยๆ แล้วส่วนอื่นล่ะครับ พวกกล้ามเนื้อหรือเอ็นหรือไขมันส่วนอื่นๆ มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกบ้างครับ
มีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ กล้ามเนื้อที่ปกติมันช่วยพยุงเปลือกตาเราไว้อะค่ะ มันก็จะอ่อนแรงลง แล้วก็พวกเส้นเอ็นต่างๆ ที่ช่วยยึดโครงสร้างก็หย่อนยานลงเหมือนกัน แต่ที่น่าสนใจคือมันตรงกันข้ามกับไขมันชั้นลึกนะคะ คือไขมันชั้นตื้นที่อยู่ใกล้ๆผิวเราเนี่ยกลับขยายตัวแล้วก็หย่อนคล้อยลงมา แล้วก็ผิวหนังเองก็บางลงด้วย ทั้งหมดนี้มันทำงานแบบส่งผลถึงกันหมดเลยค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย เหมือนทุกอย่างมันเชื่อมกันไปหมดเลย แล้วไอ้ที่เราเห็นชัดๆ ข้างนอกอะครับ อย่างเช่นเอ่อถุงใต้ตาหรือว่าหนังตาตกอะไรพวกเนี้ยมันมาจากส่วนไหนของการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ครับ
จริง ๆ มันเป็นผลรวมกันนะคะ คือพอเส้นเอ็นมันหย่อนกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงลง แล้วไขมันชั้นตื้นที่ว่ามันก็หย่อนคล้อยลงมาอีก มันก็เลยทำให้เกิดเป็นเอ่อถุงใต้ตาหรือบางทีก็หนังตาตกได้ค่ะ บวกกับผิวหนังที่บางลงก็ยิ่งทำให้เห็นพวกริ้วรอย หรือบางทีก็ความคล้ำใต้ตาชัดขึ้นไปอีก มันคือภาพสะท้อนของโครงสร้างข้างในทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็น domino effect เลยเนาะ แล้วในข้อมูลนี้เขาได้ชี้ไปที่ปัจจัยอะไรที่เป็นตัวหลักๆไหมครับ ที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพวกนี้ อย่างเรื่องที่คนพูดกันบ่อยๆ คอลลาเจนอะไรแบบเนี้ยครับ
ใช่เลยค่ะ มีการเน้นเรื่องคอลลาเจนเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆเลยนะคะ ในผิวเรามีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วข้อมูลก็ชี้ชัดเลยว่าการสูญเสียคอลลาเจนเนี่ย อืม มันไม่ได้เริ่มตอนเราอายุเยอะๆนะคะ
เหรอครับ ไม่ใช่ตอนอายุเยอะแล้วครับ แล้วมันเริ่มเมื่อไหร่ครับเนี่ย อันนี้ผมอยากรู้เลย
ค่ะ ข้อมูลระบุว่าเริ่มลดลงเอ่อตั้งแต่อายุแค่ ยี่สิบ ปีเองค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ ยี่สิบ เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ลดลงในอัตราประมาณปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ซึ่งเอ่อมันเร็วกว่าที่หลายคนคิดมาก ๆ เลยนะคะ การที่โครงสร้างค้ำจุนผิวที่สำคัญแบบนี้มันหายไปเรื่อย ๆ ทุกปีทุกปีเนี่ย มันก็ย่อมส่งผลกับความกระชับความยืดหยุ่นในระยะยาวอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหอายุ ยี่สิบ นี่ผมผมตกใจนิดหน่อยนะเนี่ย นึกว่าแบบหลัง สามสิบ ค่อยเริ่มอะไรแบบนี้ แสดงว่าเรื่องการดูแลผิวรอบดวงตาเนี่ยมันสำคัญกว่าแค่เรื่องสวยๆ งามๆ แล้วสิครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ การที่เราเข้าใจกลไกพวกนี้นะคะ มันทำให้เราเห็นว่าการดูแลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทาครีมลดริ้วรอยข้างนอกอย่างเดียว แต่มันคือการพยายามดูแลรักษาโครงสร้างภายใน ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อชะลอผลกระทบต่างๆ ที่เราจะเห็นภายนอกนะคะ การที่เราตระหนักรู้แล้วก็เริ่มดูแลตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันเลยมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องความสวยงามภายนอกนะคะ เพราะมันเกี่ยวกับการรักษาหน้าที่แล้วก็สุขภาพของบริเวณรอบดวงตาโดยรวม
อืม สรุปได้ชัดเจนเลยครับ งั้นโดยรวมแล้วจากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย การเปลี่ยนแปลงรอบดวงตาตามวัยนี่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างข้างในจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่กระดูก ไขมัน กล้ามเนื้อ เอ็น ไปจนถึงผิวหนังเอง ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมดเลย ส่งผลต่อๆกันไป โดยมีตัวเร่งสำคัญคือการสูญเสียคอลลาเจนที่แบบ เออเริ่มเร็วกว่าที่เราคิดไว้มากจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ แล้วจากทั้งหมดที่คุยกันมานะคะ มันก็ชวนให้เราคิดต่อไปอีกนิดนึงว่า การที่เราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่มันเกิดขึ้น เฉพาะจุดอย่างรอบดวงตาเนี่ยได้ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็รู้ตั้งแต่เนิ่นๆ แบบนี้ มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อการดูแลสุขภาพโดยรวม หรือวิธีที่เราเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงตามวัยในส่วนอื่น ๆ ของร่างกายในภาพรวมได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามปลายเปิดให้เราได้เก็บไปคิดต่อกันได้นะคะ